โอ้เสื้อผ้าอาภรณ์ เยอะเสื้อโซนเสื้อผ้าก็มีนะ เฮ้ย เออกางเกงขาสั้นเพิ่มอีกสักสองไหม
แต่มันไม่มี
ไม่มีแบบไหน เดี๋ยวเขาไปซื้อร้านนู้นป่ะเหมือนกันป่ะวะฮะแม่
มันไม่มีร้านไม่มา
ฮะ อะไร
ร้านที่เคยซื้อตัวเนี้ยมันไม่มา
มันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ก็เราเดินผ่านมาแล้ว มันไม่มี
ไม่ใช่อยู่ที่ เจ้าพระยาไม่ใช่ที่เราซื้อหรือไม่ใช่วะ
อันนี้ก็ใส่ดีเหมือนกัน
เหรอ
แต่ว่ามันสีมันซ้ำๆไง
อืม
มีเสื้อกล้ามหรือเท่นะ
เออวะเสื้อกล้ามก็เท่
มันดูไซส์ตรงไหนเนี่ย
เออเสื้อกล้ามสวยวะ แม่บ้านจัดกางเกงขาสั้นให้แล้วครับตอนนี้
เอาไซส์มันดูตรงไหนอะ
อันนี้ทนุถนอมมากเลยครับนี่ <laughs> ต้นผักหวาน ขายาวไปปะวะแม่
นะ
ขายาวไป
ไซส์ใหญ่มันก็ยาว
ยาวไป โห
เท่ากัน
เหรอ
พอใส่เข้าไปแล้วมันไม่ยาวหรอก
เหรอ
แต่มันไม่รู้ไซส์อะ มันขายที่ไหนไม่รู้
สาม ดูรอบๆมีหลากหลายเลย